วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ test Xpeng G6 Performance ครับเราจะ test ดูว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน มันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนอาจจะเช็คน้ำหนัก แล้วก็ อาจจะ แล้วก็ลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ที่นอร์เวย์นะครับTesla Model Y มันเป็น best seller ขายดิบขายดีนะครับ และคันนี้มันจะเป็นคู่แข่งของ Model Y มันสู้ Model Y ได้ไหมโอเค เราก็ต้อง test ดูนะ เราต้องขับ เราต้อง test ดูว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นสี โอ้โห มันเป็นสีอะไรในสีส้มเหรอใช่ไหมสีส้ม แล้วก็โอ้มันมีคล้ายๆ metallic shimmer นะตอนเราอยู่ที่แดดนะ มันจะบิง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 เลิศว่ะ เลิศว่ะ อ๋อ <laughs> ก็ดีเพราะว่าส่วนใหญ่นี่ press car ที่ผมยืมนะมันจะเป็นสี gray หรือว่าดำหรือว่าขาวหรือว่าอะไรมันไม่ใช่เป็นสีนะครับ อันนี้เป็นสีนะครับ สีแท้นะครับ โอเค แต่ว่ามันเป็นรถจีนนะครับ ตอนเราจะ reset trip meter นะ เราต้องออกจากรถแล้วก็ล็อกรถ แล้วก็ตอนเราเข้ามามันก็จะ reset นะครับ แล้วก็ navigation นี่ ก็ made in China นะ มันก็แปลกๆนะคือ ตอนเราจะซูมอะมันทำไม มันซูมยากอะฮะก็ มันไม่ใช่แบบว่ามือแห้งอะไรนะเนี่ย ข้างนี้ก็ดีนะ ข้างนี้ก็ดีนะ แต่ว่าตอนจะซูมนี่ ไม่รู้ทำไมมันมีปัญหากับซูม แต่ว่าเราจะ ขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วเราจะไปทางนี้ไปที่Strandlykkja จะไป U-turn ที่ Strand เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย โอเค จะไปที่นี่นะครับ แล้วก็รถมันก็จะคำนวณนะว่า โอเค ตอนเราไปถึง Strandlykkja นะ เราจะเหลือ 149 กิโลเมตร มันไม่บอกหรอกว่าเราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามี 50%กับ 182 กิโลเมตรตอนนี้ ก็switch off ฮะ retry online plan เอ้า ยังไงเนี่ย รถมันออฟไลน์นะ โอเค let's go โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ อุ่นสบายดีนะครับ 21 องศานะครับ เราต้องขับ 124 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็น 120 GPS นะครับ แล้วก็จะให้ดูฟีเจอร์หนึ่งนะ ฟีเจอร์ใหม่ ชุบ อู้หู ฮะเลิศนะเนี่ย แล้วก็เห็นความเร็วในนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในนี้ก็ได้จอนี้ก็ได้ดูจอนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวฮะ เดี๋ยว layout อย่างนี้นะดีไซน์อย่างนี้อ่ะที่มันมีความเร็วแล้วก็มี cruise control กับ auto steer กับอะไรทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย ผมเคยเห็นที่ไหนนะไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เท่าแล้ววะลืมแล้วว่าเคยเห็นในรถคันไหนเนี่ยฮะคุณช่วยคอมเมนต์ได้ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ในรถคันไหนนะ โอเค ผมต้องบ่นนิดหน่อยนะครับ คือถนนมันตรงนะ แต่ว่ารถมันไม่ขับตรงนะครับ มันจะยึกยึกซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ มันทำให้ เราขับตอนเราใช้ LCC มันไม่ smooth นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่ารถมันหนักแค่ไหนนะครับ Okay, front axle 1080, all right. Whole car. Whoa, 2220. Okay, heavier than Tesla. อ๋อวันนี้เนี่ยเรามีลมจากทางเหนือนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เรามีลมต้านนะครับ แล้วก็รถมันใช้ไฟฟ้า 236 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ Model Y นี่น้อยกว่า 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยและมันเบรกตลอดนะครับ ผมต้องขับเร็วกว่า 120 นิดหน่อยนะครับมัน compensate <laughs> แล้วมันก็มีกราฟอันนี้นะครับ โชว์ว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะดูที่จอนี้ว่า เอ้ย เราใช้เยอะแค่ไหนเนี่ย เฉลี่ย เออ เห็นไหม มันอยู่นี่นะ เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นใช่ไหม เห็นหรือยัง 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 เห็นหรือยังทำไมมันใช้ตัวหนังสือเล็กมากเลย <laughs> แล้วก็อยู่มุมโน้นแล้วนะ เหมือนกับว่ามันไม่อยากจะให้เรารู้ว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเหรอเนี่ยถนนมันโค้งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รถก็เบรก เบรก เบรกเยอะเลย <laughs> ฮานี่บอกเฮ้ย ผมก็ต้อง compensate แล้วก็ขับ 125 นะครับ มันจะเป็น 121 GPS speed นะครับ เพราะว่ามันชอบเบรกเยอะนะ มันจะกลายเป็นความเร็วเฉลี่ยลดลงนะครับนะนะนะก็แบบมันโค้งไม่เยอะนะ แล้วก็เบรก โอ้โห หรือว่าที่จีนเขาขับช้าอย่างนี้เหรอ คือถนนซูเปอร์ไฮเวย์เอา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 ซูเปอร์ไฮเวย์ดีขนาดนี้แล้วก็ต้องขับช้าฮะแล้วก็ที่มันปรับอะไรตลอดนะครับ มันจะขยับนิดหน่อย ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็บางทีก็เบรก แล้วก็เร่งที่โค้งนะครับ มันตลอดแล้วนะครับ มันกลายเป็น มันทำให้มันความรู้สึกมันแย่ลงนะครับ เพราะว่ารถมันก็smooth ดีนะ เงียบ ไม่ใช่เงียบสุด แต่ว่าก็เงียบสบายดีโอเคนะครับ แล้วก็แบบช่วงล่างก็นุ่มดีนะ เหมาะสำหรับถนนที่เมืองไทย แต่ว่าตอนเราใช้auto steer เราก็ขี้เกียจขับเองใช่ไหม มันก็กลายเป็นอย่างนี้ ถ้าเราขับเองโอเค เราก็พยายามจะขับ smooth ได้ส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าthrottle นะมันเขาจูนแปลกๆนะ มันไม่ค่อย smooth บางทีนะ เราอาจจะแบบเร่งนิดหน่อยแล้วมันก็เออแรงหน่อย แล้วก็บางที regen ก็มาแรงไปนิดหน่อย เร็วไปนิดหน่อยนะครับ เราก็ปรับได้นะ regen แต่ว่าคันอื่น เช่น Tesla เนี่ยเราก็ยังใช้ high regen แล้วมันก็ยัง smooth นะ หรือว่า BM หรือว่ารถเบนซ์ก็เหมือนกันนะครับ ก็เสียดายหน่อยเพราะว่ารถมันส่วนใหญ่มันดีนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์มันทำให้มันแย่หน่อย โอเค ตอนนี้นะครับเราใช้ 232 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็ระยะทางนะรถมัน report เป็น 64.7 กิโลเมตร มันน่าจะเป็น 66 กิโลเมตรนะครับ แปลว่ารถคันนี้มัน report น้อยไปตั้ง 2%นะครับ ก็แปลว่าที่จริงอันนี้มันเป็น 227 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรน่าจะ correct นะครับ แล้วก็เราใช้ 18%นะ เราเริ่มที่ 50%หรือมันอาจจะเป็นสัก 17.5 ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ถ้าเราคำนวณว่ามันเป็น 87.5 หรือว่า 88 กิโลวัตต์ hour net capacity มันก็ตรงกับที่จอมันโชว์นะครับ โอเค แต่ว่าอันนี้มันมากกว่า Model Y ตั้งเยอะเลยนะครับ อู้โอเค เดี๋ยวลอง test 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วตอนนี้เราจะขับ loop 182 กิโลเมตรแล้วเราต้องtop up นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะเร็วมากแล้วนะครับ ว้าว 247 กิโลวัตต์ที่ 36% Tesla go home แล้วถ้าเรากระชากนะครับ ถ้าเรา swipe ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดอันเนี้ย ปุ่มเล็กๆนี้นะครับ มันจะโชว์ charging curve นะครับแล้วถ้าเรา swipe full screen นะ มันก็จะใหญ่ขึ้นเอ้ยก็ลองมันปิด โอเค ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็โชว์ว่าเราได้กี่แอมป์แล้วก็มีโวลต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี charging curve เนี่ยฮะ แต่ว่าที่มันแปลกนะครับ คือตอนเรากำลังชาร์จนะครับ เราไม่เห็นว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันเท่าไหร่นะครับ ในจอนี้มันก็ไม่โชว์เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะต้องดูข้างบนนี้นะครับ ทำไม แล้วก็คราวนี้นะครับ เราต้องขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันจะเป็น 90 GPS นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ LCC นะ Lane Centering Control ว่าเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็เหมือน Xpeng คันอื่นนะครับ ที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็เป็นที่ activate cruise control กับ auto steer เหมือน Tesla นะครับ แต่มันมีปุ่มมันนี้นะครับ hotkey ถ้าเรากดค้างนะครับ เราก็จะเลือกว่าเราจะให้มันเป็น hotkey activate หรือว่า exit LCC หรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่านี้แปลกนะครับ คือตอนนี้เราขับช้านะ แล้ว พวงมาลัยมันก็ยังขยับขยับตลอดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มันไม่เบรกตอนเราโค้งเพราะว่าเราขับต่ำกว่า limit นั่น limit เป็น 110 แล้วเราขับแค่ 90 นะครับ แต่ว่ามันก็ยังขยับพวงมาลัยตลอดนะมันจะพยายาม correct correct ตลอดนะครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณคิดยังไง แต่ว่าผมนี่จะเป็นประสาทนะครับ โอเค เราขับไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีอะไรแปลกๆนะครับคือถ้าเราดูเนี่ยนะว่ารถมัน report ว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนอะ211 วัตต์เอาแต่กันแม่ ตอนเราขับ 90 นี่มันสูงมากนะครับ แล้วก็ จอนี่มันก็ report เหมือนกันนะครับ 211 วัตต์เอาแต่กิโลเมตร แต่ว่าเราวิ่งไปได้ 34 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราเช็ค อันนี้นะครับ 20 กิโลเมตรที่ผ่านมา 20 กิโลเมตร มันก็ report ว่าเราใช้ 60 166 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ใช่ มันน่าจะเป็น 160 มันน่าจะเป็นสัก 160 นะ ไม่ใช่ 211 เอ้ย ไม่ใช่ 211 นะครับ แต่ว่าถ้าเราลองคำนวณว่าเราใช้แบตเตอรี่ เราใช้ไป 6%นะเพราะเมื่อกี้เราเริ่มที่ 50%นะครับ แล้วก็ กะว่าเรามี 88 กิโลวัตต์เอานะครับ หารระยะทางมันก็จะเป็นประมาณ 150 160 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ก็แปลว่า รถจีนนะครับ มันจุ ผมไม่รู้ทำไมนะ คือมัน งงมากเลยเพราะมันก็จะ report มันก็หาว่ามันเป็น since startup มันไม่ใช่ since startup นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่แค่ Xpeng ที่เป็นอย่างนี้นะครับ Ora Good Cat Hongqi BYD หลายคันนะมันจะไม่โชว์ความจริงนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่ อันนี้ที่จริง มันจะแย่สำหรับ Xpeng นะถ้าผมเชื่ออันนี้นะ ผมก็จะหาว่าเออ Xpeng นี่นะมันวิ่งได้ไม่ไกลเพราะมันใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าที่จริงมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านี้ มันเป็นอะไรกับรถจีนนะทำไมมันโชว์ consumption ที่มันถูกต้องไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้นะ โอเคนี่เราจะ test เสียงนะครับ ผมเปิดTeslabjorn playlist ใน Spotify ในรถนะครับ โอเค เบสก็ ใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ deep มาก อาจจะไม่ค่อย punchy เพราะว่า subwoofer อยู่ข้างหลังนะครับ ในท้ายหลังนะ ข้างขวา แต่ว่าก็ยังดีนะครับ ก็เคลียร์ดีนะ high tone ก็เคลียร์ชัดดีนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้นะ เดี๋ยวต้อง skip นิดหน่อยเนี่ย ใช้ได้และที่มันสำคัญคือเบสมันไม่ดังไปนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไร ผมก็ใช้ flat ทุกอย่างเอฟเฟกอะไรทุกอย่างหมดแบบ off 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 หมดเลยนะครับจะฟังที่มัน pure สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง skip อีกทีนะ โอเค คันนี้นะครับมันอาจจะ เปิดไม่ค่อยดังได้นะครับ รถจีนมันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวจะ test เพลงอื่นนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันฟังสบายดี นะครับ แล้วก็มี detail เยอะ แล้วก็ treble มันไม่ over sharp นะครับไม่ over crisp มันจะพอดีแล้วครับ การสุดท้าย skip นิดหน่อย โอเค แต่ว่าถ้าเราลองเปิด maximum นะ ตอนนี้มันเป็นสัก 70%นะครับ ถ้าเราเปิดดังสุดมันจะเป็นยังไงนะ ก็ที่มันดีคือ มันไม่มี clipping มันไม่ค่อยมี total harmonic distortion เพราะว่ามันเปิดไม่ค่อยดัง รถจีนมันอาจจะ limit ไม่ให้มันเปิดดังไปนะครับ เพราะว่าถ้าคันไหนที่มันมี clipping นะ ตอนเราเริ่มเปิดดังขึ้นดังขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะ high tone มันจะดังขึ้น แต่ว่าเบสมันจะ cut มันจะไม่ดังขึ้นจากนั้นมันจะเริ่มมี clipping นะ แต่ว่าคันนี้มันก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ค่อยดัง แต่ถ้าผมจะให้คะแนนผมก็ว่า น่าจะเป็นสัก7คะแนนนะครับ Okay, let's for fun test coasting and see how well it rolls. Okay, we have slight disadvantage with the headwind, but all right, disengage this and then go into neutral there. Okay, neutral has been engaged. Uh-oh, let's hope that traffic doesn't become a problem. Okay, it picks up speed. Going downhill. And maybe I should go slightly off here so we get slightly better rolling resistance. You can hear that the rumbling is reduced now, almost disappears. But it doesn't pick up that much speed. You know, Skoda Enyaq would hit 120 kilometers per hour. Okay, it had tailwind, but the weather was quite similar. Well, kind of there-ish. Oh, well, okay. But you see, this is a typical showcase of how efficient the car is when it comes to drag coefficient, but also drivetrain friction, you know, friction in gearbox or whatever, right? Other things that actually increases consumption. So when I tried the Xpeng P7 long time ago, you know, P7, they brag about low drag coefficient, but when I did actual 1,000 kilometer challenge, it turns out to be quite thirsty. Also, the range test shows that. So that, which means that low drag coefficient alone is not gonna help. You know, even Fat e-tron Sportback has relatively low drag coefficient, but speaking of Fat e-tron, yeah. But because the rest of the car is inefficient when it comes to motors, efficiency there, or maybe, oh, wait, wait, I have to, there. Well, okay. Oh, well, that's it over here. Wow. That was kind of early. But yeah, but because the rest of the car is inefficient, then of course the total consumption is still high-ish, despite low drag coefficient. โอเคเราเกือบจะไปถึงดอยแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้รถมันก็report ว่าเราใช้ 183 วัตต์ต่อกิโลเมตร แต่ว่าผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันสูงไปนะ ตอนผมคำนวณจากแบตเตอรี่เนี่ยว่าเราใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันน่าจะเป็นสัก 160 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมันเป็น 20 องศาข้างนอกนะ แล้วก็แดดก็ส่องเข้ามานี่นะครับ แล้วก็เรามี seat ventilation โอ้โห สบายมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าเรากดที่นี่นะครับไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวกดอย่างงี้ไม่ใช่เฮ้ยทำไมมันยากอ่ะเออนี่ โอเค นี่ เนี่ย โอ้ถ้าเราจะปรับ ช่องแอร์นะครับ แล้วก็ สไลด์อย่างนี้นะ เฮ้ยแล้วก็เปิดทางนี้ เฮ้ย เราเคยเห็นอย่างนี้ที่ไหนเนี่ย โอเค เรากลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ เช็คระยะทางก่อนนะครับ เป็น 179.9 นะครับ มันจะต้องเป็น 182 นะครับ แปลว่าคันนี้นะมันunderreport 1.2%นะครับ มันไม่ใช่เป็น 2%นะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป๊ะกว่าถ้าเรา test นานกว่านี้นะครับ ยาวกว่านี้นะครับ แล้วก็ รถมันก็ report ว่ามันเป็น 181นี่ไม่ใช่นะ เราใช้ 33%แบตเตอรี่นะครับ แล้วมันเป็น160 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ผมก็ว่าใช่ มันน่าจะเป็นสัก 160 นะ ไม่ใช่เป็น 181 หรอก <laughs> โอเค แล้วก็แปลว่าเราก็ต้องคำนวณว่ามันจะวิ่งไกลแค่ไหน แล้วก็ใช้ประมาณ 88 กิโลวัตต์เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรู้ว่าเราจะมีกี่กิโลวัตต์เอาตอนเรา test Sunday Drive นะครับ โอเคตอนนี้เราต้องขับจนถึงแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ อย่างน้อยน่าจะต่ำกว่า 10%นะครับ เราก็จะขับ loop ไป แล้วก็ผมก็ได้ navigate ไปหา Ionity Don แล้วครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในรถเนี่ยนะ แล้วก็ไปใน charging discharging มันมี option นี้ที่ผมได้เปิดนะครับคือ temperature control before fast charging ถ้ามันต้องการ heat battery หรือว่า cool battery มันก็จะทำก่อนเราชาร์จนะครับ มันจะได้ชาร์จเร็วสุดเฮ้ออันนี้มันแปลกนะครับ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า214 วัตต์ต่อกิโลเมตรมันเป๊ะแล้วครับ มันใช่นะครับเพราะถ้าเราเร่งหน่อยมันก็จะใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นใช่ แล้วก็ถ้าเราเบามันจะเปลี่ยนเร็วมากนะ เพราะว่าเราขับไม่ได้ไกลเนี่ยฮะแต่ว่าคราวที่แล้วตอนเรา test 90แบบมันเป็นไปไม่ได้นะเราใช้ตั้ง 180 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะมันต้องเป็น 160มันถ้าเราดูตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับ 285 กิโลวัตต์นะครับ ว้าว แล้วก็เนี่ยมัน ramp up ช้านิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ชาร์จเต็มแล้วครับ8เลยตัวไหน285 กิโลวัตต์ เอาแล้วมี 20%เหรอฮะ21 แล้ว ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกนิดหน่อยเฮ้ แป๊บเดียวเนี่ย เอา 240 แล้วก็ตาม test วันนี้นะครับ ผมก็คำนวณว่าเราวิ่งได้ 550 กิโลเมตรนะครับ อันนี้มันดีกว่า Model Y นะครับ ถึงแม้ว่า Model Y มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าแบตเตอรี่มันเล็กกว่า แล้วมันก็กลายเป็นมันวิ่งได้ไม่ไกลเท่าคันนี้นะครับถึงแม้ว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้ามากกว่า โอเค เราก็ต้องรอให้ Ionity ออกมานะครับ 95 กิโลวัตต์แบตเตอรี่ใน Model Y นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการวิ่งไกลสุดนะ คุณก็ต้องซื้อ Xpeng G6 นะครับ โอ้อีลอน มัสนี่แพ้แล้ว โอ้ นี่เบอร์เฮ้ย โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่สวัสดีครับ